อ้ายเลี้ยงควายมากี่ปี๋แล้วครับเนี่ย
อ๋อ ประมาณ 5 เดือนครับ
5 เดือน
ครับผม
ก่ำลังเริ่มเหรอครับ
ก่ำลังเริ่มเลี้ยงครับ
อ๋อ
อันซื้อมาตั๋ว 25,000 หมดครับ
ซื้อตั๋ว 25,000
ครับผม
อ้ายซื้อตี้ไหนมาครับ
ผมเอาลูกลำปางมาจำบอนครับ
จำบอนเนาะ อันนี้ควายเมืองเฮามันก่อ
ควายผสมควายอุทัยครับ ควาย น้ำเจี๊ยบกับควายอุทัยครับ
อ๋อ แล้วอันนี้คือเลี้ยงขายกับว่าเลี้ยงไหนครับ
ผมจะเลี้ยงนะ ขยายพันธุ์มาครับ
ขยายพันธุ์
เออ เพราะควายเดี๋ยวนี้คนก็กิ๋นกั๋นนะครับ มันก็สูญไปละ
อ๋อ คืออนุรักษ์ อ้ายอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ
อนุรักษ์ไว้
แล้วมีแม่กี่ตั๋ว ปู๊กี่ตั๋วครับ
อ๋อ แม่สอง ปู๊ตั๋วครับ
อ๋อ แล้วอนาคตตังหน้าเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มอยู่ก่อ
อนาคตเราน่าจะเพิ่มแหมอยู่ครับ
อ๋อ
กลัวมาฝูนมันย้างมัน
แล้วจะบอกตังโตโยต้าเปิ้นว่าใดพ่องครับ เรื่องควายนะครับ
บอกว่าอย่างครับ โตโยต้าอย่างมันเนี่ย
ครับ มันจะบอกว่าไงครับ เรื่องเนี่ยครับ เรื่องก๋านว่า เออ จะไถ่โคกระบือนี่อย่างใดครับ
อ๋อ
ละไอ้อย่างใด ไถ่แบบไหนอย่างใดครับ ไอ้ อันนี้
ไถ่จะไถ่แบบไหน จะไถ่หื้อผมเอามาเลี้ยงก็ว่าจะไถ่จากผมไป
เอาไถ่จากนี่ไปครับผม ไปไถ่จากนี่ไป
อ๋อ ไถ่จากนี่ไปบ่ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่านี่ผมก็ซื้อเปิ้นมาเลี้ยง
อ๋อ
เออ ผมก็ไถ่จากเปิ้นมาเหมือนกั๋น
ครับ
เออ เออ
ถ้าจะไถ่จากนี่ไปนี่บ่ได้แล้วกะ
บ่ได้ มันบ่ได้อะครับ ผมกลัวจะไปเลี้ยงบ่เหมือนผมกะ
อ๋อ
เออ เกิดเอาไปเลี้ยงมันผอมมันอย่างมา มันบ่เหมือนกั๋น
แล้วถ้าผม ถ้าตังปุ้น ตังโตโยต้าเปิ้นหื้ออ้ายจัดสรรหามาสักตั๋วได้ก่อ
จัดสรรหาแล้วก็
บ่อยากไปไถ่โคกระบือ
เปิ้นจะมาไถ่จากผมอะ
แม่นครับ แม่นครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ
ได้ ได้ ผมจัดสรรมาหื้อ แต่หมู่นี้นี่บ่ได้ครับ
อ๋อ ตอนนี้คือ
เออ เออ แต่กู้หมู่ผมมีครับ
มีเนาะ
ให้ไถ่จากผมนะ
ครับผม
เออ ราคานี่มีก็อู้กั๋นครับ
ราคานี่มีตั้งแต่เริ่มต้นครับ
เริ่มต้น 25,000 ขึ้นครับ
25,000 นะครับเนาะ
25,000 อันนี้มันเป๋นควายรุ่นนะครับ
ควายรุ่น
ควายรุ่นยังบ่ได้ผสมนะครับควายก่ำลังได้ปี๋กับ
อ๋อ
2 เดือนครับ
ปี๋ 2 เดือนเนาะ
ครับผม
อ๋อ ปี๋ 2 เดือน
ครับ
แล้วมีจื้อครับเนี่ย สามตั๋วนะครับ
อ๋อ มีครับ
จื้อพ่องครับ
อันนั้นน้องเหมย
น้องเหมย
อันนี้ไอ้สอง
อ๋อ เออ ไอ้สอง
เออ แล้วอันนี้น้องสอน
น้องสอน
เออ น้องสอน
ไอ้เหมย น้องสอง ไอ้สอน
เออ เออ
อ๋อ แล้วใหญ่ไปใหญ่ไปได้เขาไปใหญ่ไปใหญ่ยาวก่อ
เขาจะยาวเป๋นเมตรเลยครับ
เป๋นเมตรเลยเนาะ
เออ เออ เออ
อันนี้คือเดี๋ยวอย่างใดนี่ ผมจะหื้อตังโตโยต้ามาเข้ามาบ้านอ้ายเนาะ
ครับผม
มาอู้เรื่องอันนี้นะครับ
ครับผม
อู้เรื่องอัน
เข้ามาดูก็ได้ มาอู้ก็ได้ ให้ถ่ายจากผมไป
นะครับเนาะ
ต้องก๋านราคาอย่างใดอย่างใด
ครับ แล้ว
เออ
แล้วตอนนี้อัน อ้ายอยู่บ้านไหนครับ
บ้านสันก๋างครับ
ตำบลครับ
ตำบลหนองตอง
อำเภอ
อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอเคครับผม
หมู่ 2 นะครับ หน้าวัดสังกลาง
อ๋อ แล้วไอ้คนเลี้ยงควายจื้อครับ
อ๋อ ไอ้ปุ้ยครับ
ไอ้ปุ้ยเนาะ
ไอ้ปุ้ยควายงาม ถามก็ทั่วประเทศนะครับ อ๋อ เฟซมี กดไลค์กดแชร์ได้ บ่มีปัญหาครับ
ไอ้ปุ้ยควายงามนะครับเนาะ
กล้วยก็ได้กินเนอะ ฮะ กล้วยก็ได้กิน กล้วยได้กินเป็นปีๆ
อ๋อ
ควายพวกนี้มันได้กินกล้วยหมด
อ๋อ คือดูเลี้ยงดูอย่างดีนะครับเนาะ
เลี้ยงดูอย่างดี
อ๋อ นะ แต่ลักษณะควายนี่สวยนะครับเนาะ
เออ ลักษณะควายนี่สวย
แล้วเวลาถ้าอันนี้เป็นโรงเรือนนะครับเนาะ
ครับผม
โรงเรือนเลี้ยงมันเนาะ
โรงเลี้ยง
อ๋อ
เจ๊า ตื่นเจ๊ามาก็อาบน้ำ
อาบน้ำครับเนาะ
เออ อาบน้ำ อาบน้ำก็เอาไปล่ามไปถ่วง
ล่ามไปถ่วง เออ แล้วแลงมาเขาก็ปิ๊กมา
เออ เอาไปล่ามไปถ่วงสักครึ่งวัน
อ๋อ
ครึ่งวันเขาก็เอามากินหญ้าใน
อ๋อ อันนี้ครับ หญ้าเนี่ยกะ
หญ้ามันในละห่วงนะครับ
อ๋อ หญ้าละห่วงนะครับเนาะ
อันนั้นใบหม่อนจะเอาไปต้มมื้อกัน คนป่วย
อ๋อ คนป่วยเนาะ
เออ คนป่วยก็ได้พอนะครับ
อ๋อ
เออ คนเป็นมะเร็ง เป็นความดัน อ๋อ ใบหม่อนน่ะไปต้ม
แล้วเวลามันถ่ายนะ ถ่ายเป็นเวลาก็ว่าถ่ายนะครับเนี่ย
ครับผม ถ่าย ถ้ามากินแล้วมันถ่ายเป็นเวลา ตอนเช้ามาก็เที่ยว
แล้วเป็นอึมันเนี่ยนะครับ เอาขว้างนะครับ
อึมันผมขอตากแดด แล้วมีคนเอาไปแบ่งปุ๋ยแบ่งหยัง
มันฮับซื้อกะ
เปิ้นเอา ก็ฮับซื้อไป
นี่ครับ เดี๋ยวขอผ่อควายเนาะ
อ๋อ โซควายเปิ้นถ่ายว่าสวยก็สวย
อันนี้จื้อหยังเหรอ
ฮะ
จื้อหยังเหรอเนี่ย
อันนั้นน้องสาลี่
ตะกี้ว่าจื้ออะหยัง มันจะไปสาลี่อะหยังตะกี้
จื้อหยัง
ตะกี้จื้อหยัง
ก็น่าด่านะ เหมยสาลี่
ตะกี้มันจะใจ้เหมยสาลี่
จื้อเหมยอะ
อ๋อ แล้วนี่
อันนี้ไอ้สอน
อันนี้ไอ้สอง
เออ แล้วนี่อีสอนเขาแบะ
อ๋อ อีสอนเขาแบะ
เออ นี่อีสอนเขาแบะ
นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปส่งป้าน้อง